สวัสดีค่ะ <coughs> คณิตศาสตร์เล่มผู้หญิงหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนภูมิ มา ครูจะสอนเทคนิคให้นะ เด็กๆต้องจำให้ได้ด้วย ทำงานทุกครั้งต้องอ่านโจทย์อ่านคำสั่งใช่ไหมคะ มาดูแผนภูมิ อันนี้เราต้องมาพิจารณาอะไรเอ่ย ดูที่ครูยุ้ยไฮไลท์สีเหลืองๆไว้สำคัญนะ หัวก็สำคัญนะคะนะ ฟังคำสั่งก่อนก็คือพิจารณาแผนภูมิรูปภาพและตอบคำถาม นะคะ จากนั้นก็มาดูเลย อ่ะ นี่สำคัญเลยจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาแต่ละประเภทนะคะ แผนภูมิรูปภาพอันนี้คือจำนวนนักเรียน และอันที่สำคัญมากๆก็คือด้านล่างนี่กำหนดให้รูปภาพหนึ่งรูปแทนสิบคนนะคะสิบคนนะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปคูณกับตุ๊กตาเนี่ยรูปข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ามาดูเลยบาสเกตบอลของเรามีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นก็เอาหกทำไมคะ คูณกับสิบนั่นเองนะ ทุกอันนะ เตรียมรอคูณไว้เลย นะคะ ทุกอันเตรียมรอคูณไว้เลย นะ จำขั้นนี้ไว้ให้ดีนะคะ เราจะได้ทำงานได้ ได้ถูกนะคะ อ่ะ บาสเกตบอลหกสิบ หกคูณสิบได้หกสิบมาใส่ตรงข้างๆคำว่าบาสเกตบอลเลย ต่อไป ว่ายน้ำค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สี่คูณสิบก็เท่ากับสี่สิบอ่ะไว้ข้างหน้าเลย เขียนตัวเลข เวลาเด็กๆเขียนเนี่ยครูยุ้ยอ่ะจะเขียนหะเออเขียนตัวเห็นไหมบรรจง บางคนนะเขียนมาอย่างเงี้ยสี่สิบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครูดูไม่รู้เรื่องไม่เอานะคะ นอกจากดูครูยุ้ยดูไม่รู้เรื่องเราเองก็จะงงด้วยนะ ต่อไปฟุตบอลนับตุ๊กตานับรูปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เท่ากับเอาแปดคูณสิบเป็นแปดสิบ นะ ถ้าเราใส่เห็นไหมตัวเลขเนี่ยตรงกันทุกอันเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยตรงกันเนี่ย มันจะทำให้เราบวกลบคูณหารง่ายขึ้นนะ ต่อไปยูโดสองตุ๊กตาสองตัว ตุ๊กตาสองตัวก็คือสองคูณสิบเท่ากับยี่สิบ เรียบร้อยละ เมื่อทำตัวเลข เรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้ปุ๊บ ด้านใน ทำไมคะ เราไม่ดูแล้ว เราไม่ยุ่งกับมันแล้วนะคะ ใช่ไหม จากนั้น อันนี้ อันนี้ครูยุ้ยตัดภาพมานะคะ ตัดนี่ ความสำคัญของมันอยู่แค่ตรงนี้เอง เห็นไหมลูก กรอบเขียวๆ เห็นไหมอ่า เนี่ย ตัวเลขเนี่ยสำคัญนะคะ ตุ๊กตารูปอย่าไปดูแล้วนะ ถ้าดูเดี๋ยวจะผิดเพี้ยนนะ จำให้ดี อันนี้เทคนิคเลยนะคะ และต่อไปเธอก็จะทำงานง่ายแล้ว อ่ะ มาดู ข้อที่หนึ่ง นักเรียนชอบกีฬาประเภทใดมากที่สุด กี่คน อ่ะเราก็มาดูเลยกีฬาอะไรที่มากสุดเลยคะ นี่ไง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 ฟุตบอลแปดสิบคนก็ตอบฟุตบอลแล้วก็แปดสิบคนทำเลยลูก เสร็จไหมเสร็จยัง เวลาทำเวลาดูที่คลิปอะเราสามารถพูดออกมาก็ได้นะคะไม่ต้องนั่งอึ้งๆนะสมมุติเรารู้คำตอบเราก็พูดพูดคนเดียวเออคนเดียวนั่นแหละนะคะครูไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรสิ่งที่ครูต้องการคือเธอมาโรงเรียนแล้วเธอ มีความสุขเออหนูทำการบ้านได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะต่อไปข้อที่สอง นักเรียนชอบกีฬาประเภทใดน้อยสุดกี่คนมาไปดูตารางกันน้อยสุดหรอ อะไรคะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ยูโด นะคะยี่สิบคน ต่อไป ข้อที่สาม นักเรียนที่ชอบอุ้ย นักเรียนที่ชอบฟุตบอล มากกว่าที่ชอบว่ายน้ำกี่คนอ่าไปดูที่คราวนี้เราก็มาดูฟุตบอลกับว่ายน้ำเอามาลบกันถูกปะ อ่ะฟุตบอลโอ้ยนี่ไงฟุตบอล ฟุตบอลแปดสิบว่ายน้ำสี่สิบเอามาลบกัน <coughs> นะคะก็เหลือ ตอบเลยชอบมากกว่า สี่สิบคนชอบมากกว่าสี่สิบคน ตอบเลยนะคะมากกว่าสี่สิบคน สุดท้ายแล้วนักเรียนที่ชอบยูโดน้อยกว่า น้อยกว่าอะไรเนาะ น้อยกว่า นักเรียนที่ชอบบาสเกตบอลกี่คน อ่ะดูที่ยูโดยูโด ยี่สิบ บาสเกตหกสิบอุ้ยก็เอามาลบกันนะคะ เท่าไหร่ลูก อ่าตอบน้อยกว่า สี่สิบ ขอโทษ หกสิบ ลบ ยี่สิบ นะคะก็เท่ากับสี่สิบคน โอ้โห แป๊บเดียวเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายมากๆเลย โอเคนะคะจบนะคะ